สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ Narin the Hero นะครับ วันนี้มีตัวนี้มารีวิว ไปแบบเร่งด่วนเลยนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้า Aile strike นะครับ Aile strike Gundam นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู box art กันก่อนเลยนะ เดี๋ยววันนี้ก็ไม่ต้องแกะกล่องส่งแผงกันแล้ว เดี๋ยวต่อเลยดีกว่านะครับ ไป เดี๋ยวไปดู box art กัน มาครับ ตรงนี้ก็เป็น box art ของ Aile strike นะ Aile strike Gundam นะครับ งานตัวนี้เป็นเกรด Master Grade นะครับ จาก Gundam Seed นะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นล็อตใหม่ๆที่เขา re ออกมานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ตัวของเจ้า Aile strike นี่แหละนะครับผม ข้างกล่องนะครับ นี่ข้างกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ action ต่างๆของโมเดลตัวนี้นะครับ หลังจากที่ต่อมาแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เป็นงานสเกล1:100นะครับ Aile strike Gundam นั่นเองนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมีภาพของอนิเมะนิดหน่อยนะครับผม Aile strike นะ ประมาณนี้นะครับ ภาพการ์ตูน นั่นนั่นนี่นะ ไปอย่างด่วนๆไปอย่างด่วนๆนะครับข้างบนนี่ก็จะเป็น Master Grade เหมือนกัน เป็นตาสัญลักษณ์ Master Grade เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับ Bandai Spirits ปี 2013 นะครับ Made in Japan อันนี้เป็นงานตั้งแต่ปี 2013 นะ ก็ไม่ถือว่าเก่ามากนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูในกล่องกันเลย ไปแบบด่วนๆไปแบบด่วนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของเจ้า Aile strike นะ ข้างในก็จะบอกแผงต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ ปกติเหมือนเดิมวิธีการติด decal นะครับ decal ขูดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะครับ part ต่างๆนะครับ สมมุติว่า part ส่วนลำตัวอย่างเงี้ยนะครับ ใช้แผงอะไรบ้างนี่เวลาเราต่อก็จะได้ง่ายนะ เราก็ต้องไม่ต้องยกมาทั้งหมดนะครับ ก็เลือกเอาตามแค่นี้นะครับ ตามที่เขาระบุแค่นี้เองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะมีภาพสีอยู่หน่อยนึงกลางๆนะครับ ระบุนั่นโน่นนั่นนี่สีที่ใช้แม่สีที่ใช้นะครับ ในการทำสีประมาณนี้นะ ในนี้ก็จะมี ชิ้นงานต่างๆ ก็มาตรฐานของบันไดเลยเดี๋ยวค่อยไปรีวิวทีเดียวหลังจากต่อเสร็จนะครับ1ถุง2 3 4 5 6มีประมาณ6ถุงนะครับ แล้วก็มี Action Base ผมบอกก่อนนะ งานตัวนี้ผมซื้อเพราะ Action Base เลยนะครับ จากการที่ดูด้วยสายตานะครับ Aile strike แผงไม่เยอะนะ แผงนิดเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับ Master Grade ตัวอื่นนะ ผมว่าแผงมันน้อยนะครับ ประมาณนี้แหละ หมดแล้ว โอเค นะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่า ดูซิว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ไปครับผม โอเคครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Gundam Aile Strike นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ได้มาในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับแต่ละชิ้นส่วนนะครับของเจ้าตัวหุ่นตัวนี้นะครับว่า เราเจอปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวแยกเป็น part ๆไปเลยแล้วกันนะ เจอปัญหาอะไรบ้างในเวลาที่เราต่อตัวนี้ออกมานะครับก่อนอื่นนะครับไปดูที่ part หัวกันก่อนเลย อันนี้ก็เป็น part หัวนะครับ จากดีไซน์นะครับรูปแบบต่างๆที่ต่อออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยมากนะครับ แต่ปัญหาที่เจอนะครับสำหรับ ส่วนหัวนะครับตรงนี้ก็คือ ที่เราต้องระวังเลยนะก็คือเขานะครับตัวนี้เขาค่อนข้างจะ บอบบางมากเลยนะที่ต้องระวังเลยนะครับสำหรับ part หัวนี่ครับก็คือตรงช่วงเขานะครับเนี่ยเขาตรงนี้นะครับมีความบอบบางมากเลยนะครับผมก็เวลาเราตัดออกมาเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเสี่ยงหักได้เลยนะครับผมถ้าหักมานี่เรื่องใหญ่นะครับผมแล้วนะครับปัญหาที่ไม่เคยเจอใน Master Grade ตัวไหนเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะกล่องนี้หรือเปล่านะก็คือ หลวมนะครับนี่ หลุดเลยนะครับ หลวมมากนะครับเฉพาะตรงส่วนเขานี้นะที่เจอใน part หัวตัวนี้ซึ่ง ไม่ค่อยประทับใจเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ต้องน่าจะกาวได้อยู่นะเดี๋ยวกาวได้นะครับผมโอเค นี่ก็คือปัญหาของส่วน part หัวที่เจอนะครับเดี๋ยวไปดู part ต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วน part ลำตัวนะครับแล้วก็แขนแล้วก็ช่วงเอวนะครับผม จุดนี้นะครับไม่เจอปัญหาอะไรนะครับค่อนข้าง แน่นดีนะครับ นี่จุดขยับต่างๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ค่อนข้างแน่นดีนะครับกระโปรงเนี่ยสามารถ ยกได้กระพือได้แบบนี้นะครับดูจุดขยับของส่วนแขนนะครับส่วนแขนก็เป็น แบบ double นะครับก็สามารถงอได้แบบ สุดอย่างนี้เลยนะครับผมงอได้สุดอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนจุดขยับของเจ้า Strike ตัวนี้ถือว่าแน่นหนาดีมากนะครับถ้าไม่นับไอ้ part หัวเมื่อกี้นะ โคตรหลวมนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับประทับใจนะครับผ่านนะครับผมตรงนี้อ๋อมันมีกิมมิคเล็กๆตรงนึง ตรงจุดกระโปรงนิดนึงนะครับผมก็คือตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้สามารถเปิดออกมาได้นะครับ เปิดออกมาเพื่อที่จะเก็บไอ้เจ้าตัว นี้นะนี่ ไอ้ดาบมีดสั้นเนี่ยสามารถเก็บไว้ในนี้ได้นะครับผม ชิ้นนี้ก็เป็นส่วน part ขานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น part ขา จุดขยับค่อนข้างแน่นหนาดีนะครับ แต่ว่าที่ไม่ค่อยประทับใจก็คือ ร่องต่างๆครับการเดินลายเนี่ยเห็นไหมผมตัดเส้นไปแล้วมันดูแบบน้ำหมึกมันไม่ค่อยไหลนะร่องมันตื้นไปหน่อยนะครับผม เนี่ยตรงนี้ที่มันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แล้วก็ แกนนะครับแกนตรงยึดตรงขาตัวนี้ รู้สึกมันจะสั้นนะ ไม่รู้ว่าจะ ยึดได้ดีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดขยับนะครับของตรงส่วนขาก็จะเป็น double อย่างนี้นะครับงอได้สุดเลยเหมือนกันนะมันจะเป็นโช้คอยู่นะอย่างนี้ ถือว่าทำออกมาได้มาตรฐานของ Master Grade ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ part หุ่นยนต์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดู part อาวุธกัน อ่ะโอเคครับก็ประกอบกันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Aile Strike นะครับผม ก็ ภาพรวมนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่า detail นี่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับจุดขยับเข้มแข็งดีนะครับตรงนี้ตั้งแต่ช่วงลำตัวลงมานะครับ ช่วงลำตัวช่วงแขนช่วงเอวช่วงขาเนี่ยถือว่า perfect นะครับแข็งแรงจัดท่าได้ มันแน่นอนนะครับแน่นมากนะครับผม ก็จะมีปัญหาอยู่จุดเดียวก็คือจุดนี้นะครับที่เป็นส่วนเขานะครับที่มันหลวมอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นที่กล่องผมกล่องเดียวหรือเปล่านะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวจะต้องไปกาวนะ แหมไม่เคยว่าคิดจะต้องกาวงานบันไดเลยนะ จริงๆเลยลุง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวหุ่นนะครับนี่ด้านหน้าแบบนี้ด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับรูปทรง ถือว่าสวยงามนะครับสวยงามสุดยอดได้มาตรฐานนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู part เสริมต่างๆนะครับที่ได้มาในกล่องนี้นะครับว่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็เป็นเจ้าตัวโล่ตัวนี้นะครับผม นี่จุดหนึ่งตัวโล่นะครับสามารถติดเข้ากับแขนของตัว gunpla ได้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น beam rifle นะครับนี่ตัวปืนนะครับที่แถมให้นะครับ beam saber นะครับ2เล่มนะครับก็เอฟเฟกต์ part แสงนะครับที่เป็นเปลวไฟของดาบนะครับตัวมีดสั้น2เล่มนะครับซึ่งเจ้าตัวมีดสั้นเนี่ยเราสามารถมาเก็บที่ด้านข้างของกระโปรงตรงนี้ได้นะตัวมีดสั้นนะครับอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะเป็นปีกอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจนะครับในคู่มือก็ไม่มีบอกนะแต่ก็ประกอบออกมาก็ สวยดีนะครับอะไรไม่รู้ มีตัว minifigure มาให้นะครับ minifigure เนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด4ตัวนะครับแบบยืนแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบรูปแบบของนักบินนะครับคนขับที่อยู่ในตัวหุ่นอีก2ตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นตัวAile Strike Pack นะครับ Aile Strike Backpack ข้างหลังนะครับผม อันนี้ก็จุดขยับค่อนข้างเยอะนะขยับได้เป็นปกติเลยนะครับไว้ติดข้างหลังของตัวหุ่นนะครับ นี่มีปีกที่มันขยับได้นะจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับตรงปีกเนี่ยมันจะค่อนข้างบางนะครับ เวลาที่มันต่อกับชิ้นเนี้ยนะครับมันจะสามารถขยับได้ตรงเนี้ย แต่มันบางนะครับแล้วก็จุดยึดเนี่ย จุดยึดนี่มันน้อยนะครับจุดที่ยึดมันน้อยทำให้แบบเวลา ขยับจัดเล่นอะไรเงี้ยมันจะต้องระวังนิดนึงนะครับกลัวมันจะหักเอานะ และจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม ก็คือ นี่ Action Base นะครับ ผมบอกก่อนนะตัวนี้ผมซื้อเพราะ Action Base เลยนะครับผมว่ามันคุ้มมากๆนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ Action Base ที่แถมมาให้นะครับ เป็นสไตล์ แท่นปล่อยหุ่นนะครับ แท่นปล่อยตัวหุ่นนะครับอ่ะ เมื่อวางตัวหุ่นเข้าไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Action Base ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมสำหรับเจ้า Strike Gundam ตัวนี้นะครับผมก็คือ คุ้มมากนะครับ คุ้มมากกับไอตัว Action Base นี่แหละ ในส่วนของมือนะครับที่มีมาให้นะครับ ก็ มีประมาณ 4-5 คู่ได้นะ เป็นมือลักษณะต่างๆ แบบมือแบบยิงแบบแบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าต้องมาถอดเปลี่ยนนะครับ กับไอ้เจ้าเกาะหลังมือเนี่ย ไอ้เกาะหลังมือนี่ให้มาคู่เดียวนะครับ ไม่รู้จะหวงไปทำไมนะลุงบันเอ้ย นะครับ จริงๆอ่ะให้มาให้มันครบทุกอันก็ได้นะ มันจะได้ไม่ต้องมาแกะเปลี่ยนกันนะ ใช่ไหมหวงไว้ทำไมก็ไม่รู้ อ่ะโอเคครับ เป็นไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า Gundam Aile Strike ตัวนี้นะครับ ผมขอสรุปให้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับด้วยรูปร่างนะครับ detail ต่างๆ ผม ให้ผ่านเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วด้วยความคุ้มค่าสำหรับ Action Base ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ ผมซื้อเพราะ Action Base เลยนะครับ Action Base ใหญ่มากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวหุ่นนะครับ ในแง่ของการต่อนะครับ เจ้าตัว Aile Strike ตัวนี้ต่อง่ายนะครับ ต่อไม่ยากเลยแผง ค่อนข้างน้อยนะ แผง runner นะครับ เมื่อเทียบกับ Master Grade ตัวอื่นนะครับ แผงที่เป็นตัวหุ่นน้อยมากนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะให้เป็น Action Base มาใหญ่แล้วนะ ตัวหุ่นมันก็เลยแผงน้อยไปด้วยนะครับ ไม่แผงไม่เยอะนะครับ ต่อง่ายด้วยนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับ ก็จะมีหลุดหลวมแค่ตรงหัวนี่แหละนะครับ ตรงเขานะ ที่มันหลวมนะครับ ในด้านของพลาสติกโครงในนะครับ ค่อนข้างนิ่มดีน่าจะเป็นพลาสติก ABS หรือ PVC ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันนิ่มดีนะครับ เวลาเรา ตัดแต่งเกรด นะครับ เก็บรอยเกรดต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ แล้ว ก็สวยงามนะครับผม ในส่วนด้านนอกนะครับพลาสติกที่เป็นตัวด้านนอกเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วน ของงานนะครับ ติดกับแผง runner เนี่ยค่อนข้างจะ หนาไปหน่อยนะครับ เวลาตัดเนี่ย นะครับ ส่วนที่มันเชื่อมต่อกับชิ้นงานนะจากแผง runner น่ะมันหนามากนะครับทำให้คือการตัดเนี่ยตัดลำบากนะครับ เมื่อตัดแล้วนะครับทำให้เกิดรอยได้นะครับ เวลาจะตัดแต่งเกรดอย่างเงี้ย มันทำได้ยากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวโครงในนะโครงในมันนิ่มนะครับ มันนิ่มมันทำให้เก็บรอยเกรดได้โอเค ได้ง่ายกว่ากันนะครับผม นะครับ โดยรวมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Gundam Aile Strike นะครับ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 18 19 เซนโดยประมาณนะครับผมรวม Action Base เข้าไปก็ 20 กว่านะ ครับ เดี๋ยวยังไงนะยังไงก็ต้องไปซ่อมจุดที่มันหลวมนะครับ ตรงหัวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Gundam Aile Strike นะครับพี่ณแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้น่า เก็บสะสมนะครับ ไว้อีกตัวหนึ่งน่ามีไว้ครอบครองทีเดียว นะครับ เพราะ Action Base นี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่เพราะ Action Base อย่างเดียวนะครับ ตัวหุ่นก็ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ ต้องหา decal น้ำมาติดนะเพราะว่า decal ที่แถมมาเป็น decal ขูดนะครับ แล้วก็แบบลอกแปะมันก็ไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวรอ decal น้ำดีกว่านะครับ ข้อต่อแข็งแรงมากนะครับ ขนาด ยืนนะครับ โดยไม่ใช้ Action Base นะครับ ทั้งที่ใส่แพ็คหลังหนักขนาดนี้นะครับ ก็ยัง ยืนได้ด้วยตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการจัด action ต่างๆ กับเจ้า Action Base ตัวใหญ่ตัวนี้กันนะ ไปดูเลย โอเคครับสำหรับนี่ก็เป็น action นะครับ เมื่ออยู่บน Action Base นะ เป็นไง สวยงาม สวยงาม สวยงามนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่นาก็ลาไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ก็ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่า จะสนใจเอาเจ้าตัวนี้เข้าบ้านไหมนะครับ <laughs> แนะนำนะครับ แนะนำตัวนี้ถือว่า เจ๋งเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ